โอเครสชาติออกแล้วไปชูรุตเลยดักโจรสิงังนโจรกิได้นจ่อยดูดจากนาดูจะมีเองข่านมาในเครือเนี่ยมาเตร็ด bạn đấy cả này yamocli nhỉ, giờ ừ, này đã trên ngay này, mình đứng ngay giữa đó, phát giác này ạ, hai ที่ขาดมาเลยบัดในโวลคือวิธีขับชาวรวยบัดวิต้องมีเครื่องกระอ,อุนะก็คือโหระพาจะไงมันจะไงโอ้จะไงมันจะไงอยู่นอกเกนเคลื่อน,งงนอนนี่โหระพาบัดจะไงอย่านอนอย่างไรวิ่โอเคเลยอืมอะไรอ่ะ ่วนมาดูบมาทก็ีรก็มดเธอบรรยากาศบัดการเธอซีชนเลบัดอยุมาหน้ามาเธอแบบกนอไรแบอันนี้ก็ถือว่าคลิปแรกเป็นคลิปที่พิเศษบบดที่มาบัดติดตั้งกล้องสองกล้องด้วยเคยทเตรียมมเคยหมุกหมาดมุะเพราะว่าจะเอาแบางคนเคยแต่บางคนเล่านายออมาผัดอย่างนาผัดอนเตอร์ผัดปลอมหรือผัดลิัดมตินน้นเอซีผัดลอมปูเมียบังปู บาราบันต right? no ิดตามเนาะเพราะว่าการซื้อซีแบบมาจะบอาซือใน้เยอะแค่ไหนตะคนอาจจะตสนิทใจเย่อาไนอุ่นก็ได้ซือแต่กับข้าวเตาเคลือบบัตรเคลือบเบยตอนนี้คือหนึ่งแหละบัตรการทำกับข้าวเตาโอบโอบเลยอันนั้เลยคือกลิ่นการทำกับข้าวในข้าวเตานี่แต่มันจะเสียเวลาหน่อยเวิยนออกโคตรวิยนเล่นเตะมวยดับเพลิงมวยแบบคุยมือเพื่อแบบดูโอ้ดูเยอะเ้ย បាក់ពងមានទូពងមានពូបាទជាពេលវត្តព្រះណានោះជិះទៅឡាជីជីណាฮะយ៉ាងម៉ាត់ก็คือគីអូនទៅបងមកថាអឺនេះបញ្ញាការជិះអីគឺជិះបញ្ញាការត្រីអីមកគឺធ្វើបាទខាងខាងទីអឺមើលបងពូគាត់ដើរថាអឺអាណាស៊ីគឺធ្វើស៊ីបាក់ឆក់ក្រៅមកបាននោះគេតែមានគឺគេមានតែមិនยอมទើបមិនยอมព្រើយល់ព្រើមកជិះយល់ព្រើຖືກចេះគេទៅបងពួយមកថាម៉ាត់ផាត់ມັນផាត់ទៀាផាត់មិនផាត់ស្ដេចក៏ខ្វាយបាទເຕົ່າឋានខាងនោះណា ยังไงในจะแบบคือไปหมื่นเฮ ah ้ยครับไอกระเจาแบบนี้ได้เลยลุดออกแล้วนะครับมือเนี่ยบะมือกลองทุ่ยเคยหมัดเฮ้ยกระโบกมาเฮ้ยโอเคแบบก็ประเด็นสุดเฮ้ยก็คือเสร็จบับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเอ่อเก็บแบบโอ้ยมือแบบนี้มูสเล็กเนี่ยโอ้ อันเฮ้ตุ๊กตุ้ยเนาะตุ๊กตุกขั้นทุกทุกเทมาจ ạ ใบหุ่ดบานโอ้นี่บักนี่นี่ไอ้ภาษาเขมรเขาเรียกว่าผัดกระเจาภาษาไทยเขาเรียกว่าหอยจุ๊บหอยจู่ตีหอยจุ๊บหอยจุ๊บเนี่เนาะอันนี้บัทเอามือเลยนี่ สุดยอดจังไจมิตรนอร่อยสุดๆครับผมโอเคไงในกระซุ่มจับคลิปในการเที่ยกับข้าวตะเพี้ยงประเนบัดเมียวบาปูอยู่ในกระบาดมัดใส่ทอดการผัดเมนูเตาโสกราบ้านเราเนี่ยครับกระซุ่มจับคลิปตะเพี้ยงประเนบัดเมียวบาปูนพราว่ารูย่อยบัดนี่เฮ้ยสุดท้ายพล้งเพิ่มมาตีมาสกีตุกตีเนี่ยมีเอฟเฟกไว้ปรูมีเอฟเฟกเออเซงอ่ะโอเคบัดไงในกระซุ่ม จับคลิปส o o m l e a ไม่เอาบาอลโปรตีป์ไปในาการผัดกรุมผัดเจ้าส o o m l e a m โปรตียบไม่ได้บัตสวัสดีครับบ๊ายบาๆนี่มานี่เลยมานี่เองมานี่สร้างบ้านอยากได้บัดตัวนี้เพิ่ตัวโปรดบีดตัวโปรดรายงานตีกลา้าแต่มนันลุได้บัดตัวนี้ตอนแรกข้างลุ้อบอกมีมือจริงนี่บัด ตัวนี้ครับไก่กำลังแบบแถวไอ้กำลังกำลังเลิ่อว่ะมือกำลังเลิ่อนเลมีราสุนจัดตีดมือใครด้วยดิระดูโอจยตกท้องน้อม